เรามาแอบดูฮังเลนอนหลับกันดีกว่า นอนแล้วเหรอ <laughs> ยังยิ้มให้นะ ยังยิ้มให้ โอ้ยโอ้นอนแล้วเหรอ โอ้ยนอนแล้วเหรอลูก ฮะ โอ้ยนอนแล้วเหรอโอ้ยยังยิ้มให้เว้ย ดีกันแล้วใช่ไหม เออ ดีกันแล้ว <laughs> เออยิ้มให้แม่เหรอ โอเค พี่ก็นอนนะลูก หืม เออ เราดีกันนะ แม่ห่มผ้าให้นะ พี่ก็นอนนะลูก อืม นอนซะ นอนกับพี่หมีด้วยอ่ะ ห่มผ้าห่มผ้านะ ห่มผ้าด้วยนะ โอเค โอเอลูก โอเอ โอเค หลับแล้ว พี่ง่วงแล้วครับ โอเอนะ เอเอ หลับซะ อืม งอกันตั้งนานวันนี้ อืม อืม ก็จะดีกัน นอนแล้วลูกนะ